หามาแล้วก็ต้องแกง สู่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะครับเนาะ เห็ดผึ้งขมยูคาที่บ่าวกึ่มไปเก็บมาครับ วันนี้บ่าวกึ่มก็ต้มใส่ ใบบักซีดาก็ได้ใส่รางจืดก็ได้เนาะครับเนาะใครมีเทคนิคอันใดก็ต้มไปให้พื้นสีจืดๆเนี่ยเนาะครับเนาะอันนี้บ่าวกึ่มก็ต้มใส่ ใบซีดาแน่รางจืดแน่เนาะครับเนาะวันนี้ เดี๋ยวเอาเครื่องแกงใส่ครับผม เครื่องแกงครับผมบ่มีหยังหลาย พริก หอมแดง ตะไคร้เกลือ ได้ใส่ขิงกระส่ายบ่เพิ่น ขิงกระส่ายน้ำครับ แกงของแนวนี้ต้องใส่ขิงกระส่ายน้ำหอมๆครับผม บ่าวกึ่มไปวังบายๆครับ ไปเก็บไปพักหนึ่งฝนสิตกฟ้าห่ำห่ำมา บ่าวกึ่มกับกลับก็ยังดียังพอได้แกงอยู่เนาะครับเนาะ รอเดือดครับ
เดี๋ยวก็เริ่มไปแล้วนี่เริ่มจาง ไปหลอดไฟใหญ่
เดือดแล้วเข้ามาปรุงเครื่องครับบัดนี้ น้ำปลาแดกปลาร้าใส่ลงไปเขย่าเขย่าก่อน พอ แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่มักบ่กินบ่ต้องใส่ซ่องไงซ่องหยังอย่างนี้ แป้งนัวกำลังสองหรือว่ารสดี บ่ต้องใส่เอาใส่หน่อยนึง นัวกำลังสอง
เบ็ดเดินอยากเห็นแมวมันบ่เบ็ด
แมวหยัง
แมวมันบ่เห็น
ตามหาแมว
เป็นหยังแมวเสียบ่
บ่มีหมู่เล่น
อ๋อนี่คือติดคน
เห็ดติด
ติดอันที่เอามาตั้งที่แรกนี่
แมงเม่าซะมั้ง
ยังบ่แล้วนะนี่ ยังรอใส่ผักก่อนครับให้เดือดอีกจักหน่อยให้ น้ำยานางสุกๆนัวๆอุลัวอุลัวเนาะครับเนาะ ตาแซ่บบ่ เดี๋ยวแอบชิมกันนะ ไม่ต้องต้มโดนหรอกครับเพราะว่าเห็ดเฮาลวกแล้วเนาะ ลวก
ใส่แมงเม่านำ
ต้มให้จืดแล้ว
เดี๋ยวจำแมงเม่า
ปาดบ่ทันใส่ผักเลยแซ่บเลยพอดีเลย
บ่เชื่อ
น้ำปูนปลาบ่ต้องใส่
บ่เชื่อ
อีหลีเราใส่ผักแล้วก็นัว เอาซิมก่อนนะ โอ้ยบ่เชื่อเฮ็ดไหน ฝีมือกุ๊กระดับขั้นเทพ แล้วเด้นี่ เอาคนบาดนี่ คนที่ล่ะ ผักใส่เดี๋ยว อย่าคนแห้งเด้อกล้องสิสะเทือนต้องใส่ความระมัดระวังใส่สีมือดิ
ดีตัวแกงเห็ดใส่กล่องไอ้ใส่โทรศัพท์
แซ่บบ่ แซ่บบ่พอดีบ่
พอแล้ว
นานบอกแล้ววัดสีมือคันเทพ เอาเดี๋ยวตักให้ ท่านผู้ชมพี่น้อง FC เขาเบิ่งก่อนนี่ครับ แกงเห็ดผึ้งขมยูคาแกงสดๆร้อนๆเก็บมาวังบ่ายๆวังแรกนี่ มาล้างต้มทำความสะอาดแกงเรียบร้อยสิกินข้าวแซ่บๆตัวบาดนี่ เห็นบ่ครับ บ่กินให้เบิ่งดอกเดี๋ยวสิกินอ่างนาสิอยากน้ำอีกละ ลาไปตั้งนี้นะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แน่กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย มาถวยมาทำไมบัดนี้แนวเลยนี่ นี่ คักบอคักบอ ยั่วๆครับผม
โอ้ อันนั้นก็คนตั้งแต่รถดีไปใส่แมงเงาที่นี่
มื้อต้องไปแต่เช้าเว้ย นี่มื้อนี้ไปว่างบ๊ายบายนี่
โอ้
มื้อต้องไปที่เช้าเติบแดดบ่ฮ้อน